ซองครับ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 คุณต้องวางซองครับคุณนิกกี้ครับ
มันมีที่ไหนอะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขียนนิกกี้แล้วก็วงเล็บ200,000
ขอบคุณนะ ตอนกูไม่มากูอาจจะพูดแบบนี้ไม่ได้ แต่ว่า ขอบคุณมึงมากๆเลยนะ
น่ารัก น้องแต่งแล้วอยากแต่งงานไหม
ไอเลโอร้องไห้เลยอ่ะ
เหรอ
เพราะเลโอ กูคิวต่อไป
มีที่ไหน เจ้าบ่าวให้ซองแล้วเขียนว่า 200,000บ้าเปล่า
ใกล้ๆเลยครับ
หยิบออกแล้วสองใบมันรู้ป่าว รู้ตอนไหน แต่เดี๋ยว ลองใจมันเดี๋ยววันนี้จะแกล้งขอเงินไปเที่ยวหน่อย ดูว่ามันให้ไหมนะถ้าเกิดถึงมันเกิดถึงวันเกิดกูด้วย25 มีนาดูที่ว่าไม่ได้ให้ของมันบ้างไหม
ซองครับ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 คุณต้องวางซองครับคุณนิกกี้ครับ วางบนน้ำชาครับ
ข้าวก็ไม่มีให้ผมกิน
เขามีเบรกมีเบรกใจเย็นใจเย็นน้องชายเราเองใจเย็น
ข้าวไว้หนัก
ใจเย็นใจเย็น
วางแล้วแบบ
หนักเลยเหรอ
กิโลเลยอ่ะ
โอ้โห
มันเลยแขนมันมีที่ไหนอะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขียนนิกกี้แล้วก็วงเล็บ200,000มีแค่มันนี่แหละ
แล้วคุณนิกกี้ให้ถึง200,000ไหมเกินอยู่แล้ว
ไม่ถึงปีแสนเดียว
นะครับคู่น้อยคู่นี้ก็น่ารักมากๆบอกอะไรกับน้องหน่อย บอกอะไรกับน้องชายและน้องสะใภ้หน่อยครับ
ก็จริงๆก็รู้อยู่แล้วครับว่าเขาจะได้แต่งงานด้วยกันนะครับเพราะว่าอยู่มาทุกเหตุการณ์ ในชีวิตตั้งแต่วันแรกเลยที่สปอยเจอเมาส์ครับก็เจอตั้งแต่วันแรกที่มันดิวกันนั่นแหละ จนมีวันนี้นะครับก็รู้ว่าสุดท้ายยังไงเขาก็ได้อยู่ด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวรอเลี้ยงหลาน
นี่ จะเป็นคุณลุงแล้วนะ อ่ะปรบมือกับคุณนิกกี้หน่อยครับ
ไปยกน้ำชาเมื่อกี้
ไปแล้ว ชาแก้วละแสน
นี่ไงค่าเนี่ยของชำร่วย
ไม่น่าเกิน700อ่ะกูว่า ไม่ มี ถ้าเกิดผู้ชายในชีวิตอะถ้ารักที่สุดก็ไอ้เมาส์แหละ ในชีวิตผมอะ ถ้าไม่นับตัวเองนะตัวเองรักมากกว่าอยู่แล้วแหละแต่ว่า <laughs> ถ้าไม่นับตัวเองก็ไอ้เมาส์อะ
น่ารัก น้องแต่งแล้วอยากแต่งงานไหม
ฮะ ไอเลโอร้องไห้เลยอ่ะ
เหรอ
เพราะเลโอกูคิวต่อไป
<laughs>
ขอบคุณนะ ตอนกูไม่มากูอาจจะพูดแบบนี้ไม่ได้แต่ว่า ขอบคุณมึงมากๆเลยนะ